ซึ่งขบวนแรกนะครับก็นำโดยป้ายคณะสีชมพูผู้ถือป้ายคือ นายใจวัฒน์แพงามและนางสาวลวิศราปทุมมานนท์ ตามด้วยรองประธานฝ่ายกีฬา นายรัฐธรรมนูญจันกระจ่าง และประธานเชียร์คณะสีชมพูนางสาวภัควดีเป้าทอง ตามด้วยคณะกรรมการสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับที่ควงดรัมเมเยอร์เลยครับนั่นเป็นดรัมเมเยอร์ของคณะสีชมพู วันนี้แต่งมาเป็นช่างกลนะครับช่างรถ ครับณบัดนี้เป็นต้นไปท่านได้พบกับการเปิดตัวขบวนพาเหรดของคณะสีชมพูในคอนเซ็ปต์ที่ว่า Pink Racing
เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนทำไมต้องใช้คอนเซ็ปต์นี้ล่ะ
อ๋อก็บอกว่ากีฬาสีเนี่ยมันสร้างเพื่อความแข่งขัน
เอ๊ะไม่ใช่ความแตกแยกเหรอ
เฮ้ยมันสร้างเพื่อความแตกแยกไอ้ความแตกแยกนี่แหละมันคือความอันตรายเปรียบดังความเร็วของรถยนต์
จริงสิ
ครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นดรัมเมเยอร์สีชมพูก็ได้เดินผ่านไปแล้ว ต่อมานะครับเป็นขบวนที่แสดงถึงความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ โอเคครับ
ต่อไปดิฉันนางสาวลักษณ์วงแดงเป็นผู้รายงาน ราชาสยามหรือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชของประสบนิกรชาวไทยทุกคน ต่อไปจะเป็นการแสดงรำกินรี
อาองค์ยศยิ่งฟ้าทุกแหล่งล่าล้วนร่มเย็น ดับร้อนและทุกเข็ญ ด้วยบำเพ็ญพระกรณี พระบาททุกย่างก้าวดับรอยร้าวในปัตภี ดวงใจทุกดวงนี้ถวายพลีแด่พระองค์ ลูกน้อมจิตอธิษฐาน ขอบนบานทุกแห่งหน ปกป้ององค์ภูมิพล มีสุขล้น ยั่งยืนนาน
อ๋อจบไปแล้วครับนี่คือโชกินนารี ครับต่อไปนะครับก็เป็นเสลี่ยงนะครับที่แสดงถึงพระราชาและเสลี่ยงแสดงถึงพระราชินีนะครับรวมถึงเครื่องราชและฉัตรต่างๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ขบวนกำลังเคลื่อนไปนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น ครับขบวนนี้อย่างเนิบๆครับเพราะว่าเราจะต้องการแสดงถึงความรักต่อพระมหากษัตริย์นะครับสองพระองค์นี้เป็นพระมหากษัตริย์ที่ มีพระคุณ ต่อแผ่นดินไทย มานานนับ หลายปีนะครับ ก็ซาบซึ้งในพระคุณของท่านมากๆทั้งสองคนนี้ นะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งท่านจะได้พบกับเรือ นะครับอันนี้ก็เป็นป้ายนะครับเป็นป้ายที่แสดงถึงความรักต่อพระมหากษัตริย์นะครับ ต่อมาครับราชาสยามนะครับ
ราชาสยามหรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชหรือพระสงฆ์นิกรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกคน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหิตราธิเบศรรามาธิบดีจักรินนฤบดินทร์สยามมินทราธิราชบรมนาถบพิตร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 พุทธศักราช 2447 ต่อไป เป็นแบบจำลองเรือสุพรรณหงส์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยประทับเพื่อเสด็จประพาสทางน้ำ
จบไปแล้วนะคะสำหรับขบวนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระองค์ทรงผู้เปี่ยมล้ำเป็นปิยชาติสยามขวัญ พระองค์ช่วยเหลืออาณาราษฎร ทั้งเมื่อยามสุขและยามทุกข์ เมื่อประชาชนทุกข์ร้อนพื้นแผ่นดินไทยพระองค์ทรงนำ ผู้มีความรู้ไปช่วยเหลือราษฎรของพระองค์ให้พ้นจากความทุกข์ สลายทุกข์และบำรุงสุขแก่ราษฎรพระองค์ ทรงสมเป็นเจ้าฟ้าของคนเดินดิน ต่อไปนอกจากพระองค์พระราชนิพนธ์เพลงแล้วพระองค์ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือ โดยพระองค์ทรงแปลพระราชนิพนธ์หนังสือมากกว่า100เล่มโดยใช้ปากกานามว่าสิรินธร
พร้อมดัดแปลงข้าวนิยมสมสมัย ให้ลูกหลานได้ดู รู้เข้าใจ เพื่อสืบสาน ตำนานไทย ไว้ ชั่ว การ
ชาละวันเป็นจระเข้ใหญ่เลื่องชื่อ มีนิสัยเป็นอันธพาลชอบทะนงตนว่าตนเองมีความสามารถเก่งกล้า ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้ วันหนึ่งจึงกุมพีเพลิงวารีดังเลือดลั่น ขนองลำพองพันเสียงคลื่นคลื่นคลื่นเป็นฟอง พบนางหนึ่งเล่นน้ำงามสดสีไม่มีสอง ชื่อเจ้าตะเภาทองเลยลำพองคาบมาพลัน ผู้เป็นพ่อเศร้าโศกเสียใจมาก จึงได้ประกาศออกไปว่าใครที่พบนางตะเภาทอง และสามารถปราบจระเข้ชาละวันตัวนี้ได้ จะได้แต่งงานกับนางตะเภาทองและตะเภาแก้ว แต่ก็ไม่มีหมอจระเข้คนใดที่สามารถปราบเจ้าชาละวันได้ จนในที่สุดก็มีชายหนุ่มนามว่าไกรทองได้อาสามาปราบเจ้าชาละวัน
ค่อยๆลุ้นทีละสีนะคะ
ลองทายสิคะสีต่อไปจะสีอะไรคุณครูเบน
สีอะไรคะเนี่ย คุยอะไรไม่ได้เลยเพราะดิฉันลุ้นสีเนี่ย <laughs> ลุ้นเมื่อไหร่มันจะออก
เมื่อสักครู่ฐานเป็นสีฟ้าดิฉันมั่นใจว่า
ฟ้าชมพู
ขอเดานะคะว่าฐานของสี ขึ้นด้วยสีฟ้าจะจบด้วยสีเหลืองเพราะเป็นสีประจำโรงเรียน
นี่ถ้างั้นสีต่อไปก็ต้องเป็นสีเขียว
สีเขียวแน่นอนเลยค่ะ
ใครทายถูกรับรางวัลที่ใครคะ คุณนกนะคะ เนื่องจากความชื้นนะคะ โอ้โหเราลุ้นจังเลยเนี่ย ระทึกไปหมด
หลังจากจุดคบเพลิงเรียบร้อยแล้วนะคะให้คณะสีเหลืองเตรียมความพร้อมการแสดงพิธีเปิดด้วยนะคะ มาแล้วค่ะเริ่มมาแล้วค่ะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ
โอ้ยดีใจจังเลย ดีใจจังเลย
โชติช่วงชัชวาลค่ะ
เขียวจริงๆด้วย นะคะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล
แต่ทำไมสีฟ้าออกเป็นระยะอย่างนั้นนะคะดิฉันไม่มั่นใจ
้ว เขียวค่ะเขียว
อ๋อเขียวอ๋อเขียวนะ สีเหลืองออกมาแล้วค่ะ
เหลืองมาแล้วด้วย
ตอนนี้
เอาละค่ะไฟ
พอ เราสู่
จุดเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับ
เรียบร้อยแล้วค่ะปรบมือ โอเคค่ะ
กีฬา
พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในสระบุรีวิทยาคมเกมประจำปีการศึกษา
สี ค่ะ
2558 ได้เริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ค่ะ
สโลบัตชัวไหมคะ
สมกับที่รอคอยนะคะสมกับที่รอคอย
สมที่รอคอยสวยงามมากนะคะ
ค่ะ
โอ้โห
มีหลักสายสีสันปรบมือทุกคณะสีปรบมือ
ค่ะ สวยงาม
สีไหนดังให้คะแนนค่ะ
โอ้
สีชมพูสีเขียวสีเหลือง
ยอดเยี่ยมมากโอ้
สี ค่ะ
ชมพูดังมากเลยตอนนี้ โอ้โหเป็นสีสันสวยงามมีเขียวมีเหลืองมีม่วงมาด้วยนะคะ
ค่ะ สีทุกคณะสีดังเท่าเทียมกันให้คะแนนเท่ากัน
วันนี้มีสีม่วง ใช่ค่ะ
นะคะให้คะแนนเท่ากัน
โอ้โห สมไหมคะสมที่รอคอยไหมคะ
ที่รอคอยจริงๆค่ะ
ตอนนี้ไฟที่คบเพลิงก็ได้โชติช่วงชัชวาลนั่นหมายถึงว่าการเริ่มต้นกีฬาภายใน
สระบุรีวิทยาคมเกม
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ได้แล้วเริ่มต้นแล้วนะคะ